ค่ะวันนี้นะคะฝ้ายก็จะมา แนะนำนะคะ ระหว่างนารายณ์เรืองภพนะคะ ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ฮกหลงนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันคือเยอะมากนะคะ บางคนก็อาจจะสับสนนะคะว่า เอ๊ะมัน ตัวเนี้ยค่ะมันฮกหลงแล้วมันเป็นนารายณ์เรืองภพหรือเปล่า หรือจะเป็นขุนศรีโคจคงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ฝ้ายนะคะจะมาแยกให้ชัดๆเลยนะคะ ระหว่างนารายณ์เรืองภพนะคะ แล้วก็ฮกหลงนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ สังเกตเลยนะคะว่ามันต่างกันมากเลยนะคะ ต่างกันมากเลยนะคะสำหรับคนที่เขาดูจนชินแล้วนะคะ แต่ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ชินนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเพิ่งเคยเห็นนะคะ ดูนะคะว่านารายณ์เรืองภพเนี่ยเขาจะกัดสีอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ พี่ จะกัดสีออกมาเป็นทีละเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ คุณพี่ดูกับฮกหลงนะคะ คือมันจะต่างกันเลยนะคะฮกหลงเนี่ยเขาจะเริ่มกัดสีออกมาเนี่ย เห็นไหมคะ จะออกเป็น เนี่ยนะคะ จะกัดออกมาแบบนี้ถูกต้องไหมคะเนี่ย กัดมาเล็กๆแบบมันจะกัดคนละแบบเลยค่ะ ในขณะที่นารายณ์เรืองภพนะคะ จะค่อยๆกัดทีละจุดจุดจุดชมพูนะคะ จนเต็มใบนะเนี่ย อันนี้ใกล้จะเต็มใบแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้จะเต็มใบแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นอ๋อเดี๋ยวฝ้ายขึ้นรูปเต็มใบไว้ให้นะคะ ที่นารายณ์เรืองภพกัดสีนะคะ ตริ้งนะคะ คือตอนนี้แม่ฝ้ายเนี่ยก็คือขายอยู่นะ เนี่ยนารายณ์เรืองภพก็ยังพอมีแบ่งอยู่บ้างนะคะ นี่นะคะ ส่วนฮกหลงนะคะเขาจะกัดสีออกมาต่างเลยค่ะ เขาจะไม่กัดแบบ คืออย่างนารายณ์เรืองภพเห็นไหมคะเขาจะกัดรอบๆทั่วๆใบเห็นไหมคะ กัดทั่วๆใบนะคะ จนเต็มใบ แต่ฮกหลงนะคะเขาจะค่อยๆกัดเนี่ย ถ้า เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะค่อยๆกัดเนี่ยออกไปจากตรงก้านตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วค่อยแผ่ออกไปนะคะ มันไม่กระจาย มันไม่เป็นจุดกระจายทั่วใบอะนะคะ และนี่นะคะก็คือความต่างระหว่างนารายณ์เรืองภพนะคะ และฮกหลงค่ะ